คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอู่ฮู่ประเทศจีนเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของเชอรี่กรุ๊ปแล้วก็เชอรี่เนี่ยมีแผนกลับมาฟื้นธุรกิจในไทยอีกครั้งหนึ่งครับ แว่วๆว่าต้นปีหน้าเราจะได้เห็น EV ของเชอรี่กัน วันนี้มาทดสอบรถยนต์มากมายครับ อย่างแบรนด์ที่อยู่ข้างๆผมนี่ชื่อว่าเจโก้นะฮะคันนี้ยังไม่มีแผนทำตลาดในไทยครับ แต่ที่มีโอกาสทำตลาดในไทยสูงก็ OMODA นะครับแล้วก็รวมถึงทิโก้ใครยังจำกันได้ครับ ย้อนกันไป 14 ปีที่แล้วเนี่ยเชอรี่เคยตั้ง distributor คือไทยยานยนต์เนี่ยดูแลตลาดในไทยมาแล้ว ตอนนั้นก็เปิดตัวรถยนต์ถึง 3 รุ่นด้วยกันครับ city car อย่าง QQ ราคา 400,000 บาท 500,000 บาทซื้อได้ รวมถึงกลุ่มรถอเนกประสงค์ครับ เป็น SUV รุ่น Tiggo เป็น MPV รุ่น Cross นะครับ ราคาไม่ถึงล้านทั้งนั้นนะครับ แต่ก็ทำตลาดอยู่ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ทาง distributor ทางเชอรี่ก็ fade ตัวออกไปนะครับ แล้วที่ผ่านมานะครับธุรกิจของเชอรี่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีแผนกลับมาบุกรถตลาดพวงมาลัยขวาจริงจังเลยครับ แน่นอนว่าอาเซียนเป็นตลาดของรถพวงมาลัยขวานะครับ ไทย มาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเตรียมเข้าไปทำตลาดทั้งสิ้นครับ เริ่มทำตลาดในอินโดนีเซียแล้ว มาเลเซียจะเริ่มตั้งแต่ครึ่งปีหลังของปีนี้เป็นต้นไป ส่วนเมืองไทยอย่างที่ผมบอกน่าจะเริ่มเห็นต้นปีหน้าครับ เป็นการนำเข้าทั้งคันจากจีนมาก่อน แล้วก็น่าจะเป็น OMODA 5 EV รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 ที่ผ่านมานี่เอง แล้วนี่ครับเป็นแบรนด์เชอรี่เอง แล้วก็เป็นกลุ่มของทิโก้นะฮะมีหลากหลายเลยครับคันนี้เลยครับทิโก้8 Pro มีโอกาสทำตลาดในเมืองไทยเหมือนกันนะครับ คือวันนี้เรามาลองขับรถ ICE ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีสื่อจากอินโดนีเซียด้วย อินโดนีเซียเนี่ยทำตลาดแล้วทิโก้ก็มีขายในประเทศเขาแล้วนะครับ ส่วนเมืองไทยครับ เริ่มจาก EV OMODA 5 แล้วก็ตัวรุ่นทิโก้ที่เป็นแบรนด์เชอรี่ก็มีโอกาสเหมือนกัน แล้วก็ได้ลุ้นน่าจะเป็นตัวขุมพลังไฮบริดหรือว่า Plug-in Hybrid เนี่ยครับ แผนงาน Product ของเชอรี่น่าสนใจมากครับ เขาพัฒนาหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับ ทั้งแพลตฟอร์ม EV แพลตฟอร์ม EV เนี่ยก็สามารถรองรับทั้งรถยนต์นั่งนะครับ ซีดานได้ SUV ได้ Pick Up ก็มีแผนทำตลาดเหมือนกันนะครับสำหรับแพลตฟอร์ม EV E0X ของเขา แล้วก็ยังมีแพลตฟอร์มสำหรับรถไฮบริดนะครับ ก็พัฒนารถหลากหลาย คือเชอรี่ตอนนี้มีแบรนด์ในเครือมากมายทั้ง O&J นะครับ OMODA and Jaecoo นะครับ ก็ทำการ launching ใหญ่โตนะครับที่งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ที่ผ่านมา แล้วนี่ครับ OMODA 5 ที่เตรียมทำตลาดในมาเลเซียก่อนนะครับ ช่วงเดือนกรกฎาคมปีนี้จะเปิดตัว แต่เนี่ยเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบ ส่วนเมืองไทยเนี่ยต้องรอรุ่น EV นะโฉมประมาณนี้โฉมประมาณนี้แต่เป็น SUV ครับ ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า 100% ชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้งเนี่ยวิ่งได้ระยะทางเกินกว่า 450 กิโลเมตร อ่ะถึงคิวเราขับ OMODA 5 เดี๋ยวมาลองดูกันก่อนจะถึง EV ต้องลองรุ่นพื้นฐานของเขาก่อน ภายในนี่หรูล้ำใช้ได้เลยครับ หน้าจอยาวรวมๆก็ประมาณ 10 นิ้วได้ พวงมาลัยไฟฟ้าเบาๆครับ ก็ดูฮะคันเกียร์สั้นๆ ก็เป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบครับ 146 แรงม้า แรงบิด 230 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องหรือว่า CVT ลงสู่ล้อคู่หน้านะครับ มาเมืองไทยนี่อยากเห็น EV แล้วครับ ว่าจะแรงว่าจะหรูขนาดไหนนะ แล้ววันนี้รถมาใหม่ๆเลยครับ ออกมาจากโรงงานที่อู่ฮู้สดๆร้อนๆเลยนะนี่ตัวบ่งตัวเบาะนี่พลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยครับ ก็การจัดงานรวมๆของเชอรี่กรุ๊ปนี้เนี่ยอาจจะไม่เนียนมากนะครับ เรื่องการบริหารจัดการอะไรต่างๆ เรื่องคิวรถเรื่องการขับรถนี่ครับก็วันนี้ก็ชุลมุนกันพอสมควรกว่าจะได้ลองขับ แล้วเราก็มีเวลาสั้นๆอยู่กับรถเท่านั้นเองครับในสนาม Proving Ground เล็กๆของเขาในอู่ฮู้แบบนี้นะครับก็ตัวถนนเนี่ยครับมีทั้งให้ลองแบบทางขรุขระนะครับก็เป็นมาตรฐานของ Proving Ground ทั่วไป ฉะนั้นเนี่ยครับเราก็รับรู้ได้ถึงแรงสะท้านจากพื้นถนนนะครับเชอรี่พัฒนารถของเขามาดีมากครับในตลอดช่วงระยะเวลา 10 ปีหลังเนี่ยครับลืมทิกโก้รุ่นเก่าที่เคยทำตลาดในเมืองไทย ลืมเชอรี่คันเล็กๆกระป๋องกระแป้งแบบนั้นได้เลยครับเชอรี่ยุคใหม่มากับเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยมากมายนะครับแล้วก็มาพร้อมระบบขับเคลื่อนเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้ง EV Plug-in Hybrid นะครับมีทั้งเรื่องของ Extended Range EV ที่เขาเรียกว่า REEV นี่ครับหลากหลายเหล่านี้ครับคนไทยก็มีโอกาสได้ใช้ Product เหล่านี้เช่นกันครับแล้วเดี๋ยวมารอดูกันครับว่าการนำเข้า EV มาเปิดตัวก่อนนะครับตัว OMODA ต้นปีหน้านะครับจะได้การตอบรับดีขนาดไหน แล้วก็จะไปส่งผลถึงเรื่องของการลงทุนประกอบรถในไทยหรือเปล่านะครับก็ตอนนี้หลากหลายค่ายจีนเนี่ยประกาศลงทุนในไทยกันหลายค่ายแล้วนะครับตั้งโรงงานใหญ่โตนะครับเดี๋ยวมารอดูแผนของเชอรี่กันนะครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นนะที่ประเทศไทยเนี่ยน่าจะได้เป็นฐานการผลิตรถพวงมาลัยขวาของเขาแหละครับ เป็นอีกวันครับที่มีโอกาสได้ทดลองขับรถยนต์ของเชอรี่นะก็หลากหลายแบรนด์นะครับใน 10 ปีหลังเนี่ยพัฒนาไปไกลมากนะครับเรื่องของวิศวกรรมยานยนต์เรื่องของพลังงานเรื่องของการออกแบบเทคโนโลยีต่างๆ ก็หลากหลายแบรนด์นะครับของเชอรี่กรุ๊ปที่ทำตลาดในประเทศ แล้วก็ทำตลาดทั่วโลกไม่ว่าจะเป็น OMODA Jaecoo Exeed iCar iCar ที่เป็น EV ที่ทำตลาดในจีนนะครับรวมถึงรถรุ่นใหม่ๆนะครับ EV นะครับนอกจาก OMODA 5 ต้นปีหน้าได้เจอกันแน่นะครับทำตลาดในเมืองไทย ในอนาคตเนี่ยก็จะมี EV รุ่นใหม่ๆ ตามออกมาอีก อย่างคันนี้เป็น SUV ไซส์ใหญ่เลยนะครับ EOY แล้วก็ข้างๆกันเนี่ยก็เป็นตัวซีดาน EO3 ครับแล้ววันนี้ครับไฮไลท์อยู่ที่ตัวนี้เลยนะเป็น EV OMODA 5 ที่เตรียมทำตลาดในไทยต้นปีหน้า เป็นการนำเข้าจากจีนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า 3 คันนี้ที่จอดโชว์เนี่ยครับเป็นรถต้นแบบเป็น mock-up นะครับยังไม่ใช่รถที่ขึ้นสายการผลิตจริงเนี่ยดูได้ชัดเลยครับด้านหน้าการออกแบบเนี่ยต่างจากรุ่น ICE เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะ EV ไม่ต้องมีตะแกรงไม่ต้องมีกระจังระบายนะครับชุดไฟใหญ่ตรงนี้นะฮะนี่ daytime run เดี๋ยวพามาดูกันหน่อยฮะเป็นยังไงอ้าวผิดฝั่ง อันนี้รถพวงมาลัยซ้ายเราต้องไปขึ้นฝั่งซ้ายเดี๋ยวพาไปดูฮะ ถูกแล้วมาฝั่งนี้นะฮะอ่ะมาดูกัน โอ้โหดู ก็ยังเป็นรถคอนเซปต์นะครับเป็น mock-up อยู่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงี้ยกดสตาร์ทไม่ได้นะครับเขานำมาวางเพื่อจะสอบถามว่าเฮ้ยฉันออกแบบเบาะแบบนี้ดีไหมสีสัน trim การตกแต่งต่างๆคือตัวชิ้นส่วนหลักๆคงเปลี่ยนไม่ได้นะฮะพวงมาลัยก็เป็นสไตล์นี้คันเกียร์ก็เป็นแบบนี้แหละแต่เขาอยากเก็บ detail เล็กๆน้อยๆอย่างคันนี้ก็จะออกแบบมาจับวัยรุ่นเลยนะครับเน้นสีส้มเน้นลวดลายกราฟิกที่มันดูเป็นดิจิตอลนะฮะจริงๆรวมๆเนี่ยองค์ประกอบรวมๆก็คล้ายกับรุ่น ICE นั่นแหละแต่พอเป็นรุ่น EV นะฮะไม่มีชุดเกียร์ไงนะก็เหมือน EV หลากหลายรุ่นที่ตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับสวยสวยดีสวยดีนะฮะวัสดุใช้ได้ก็คันนี้ครับใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะแรงม้าเนี่ยอยู่แถวๆ200แรงม้า220แรงม้าครับชุดแพ็คแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน61กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จไฟเต็ม1ครั้งเนี่ยรถวิ่งได้ระยะทาง450กิโลเมตรครับอัตราเร่งจาก0ถึง100 7.8 วินาทีก็เป็น Compact SUV ขนาดไม่ใหญ่มากถ้าตัว ICE เนี่ยมันยาวประมาณ 4.4 เมตรนะครับส่วนอัตราบริโภคพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าต่ำกว่า15กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรก็ถ้าทำได้จริงก็ประหยัดนะครับ ก็รถพวงมาลัยซ้ายนะครับเมื่อสักครู่ก็ให้ความคิดเห็นเข้าไปแล้วว่าผมมีความรู้สึกยังไงกับรถคันนี้เขาก็เก็บข้อมูลไปครับเพื่อไปทำการพัฒนาต่อไปรถจีนยุคใหม่เชอรี่ยุคใหม่นี่พัฒนาไปไกลมากแล้วนะครับคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีอ่ะ global Chery Group เลยที่มีหลากหลายแบรนด์เนี่ยขายไปประมาณ1,200,000 คันทั่วโลกนะครับในจำนวนนี้เนี่ยขายนอกประเทศจีน 400,000 กว่าคันก็มีอัตราเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยตัวเลขยอดขาย1,200,000 คันเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เชอรี่ทำยอดขายเกิน1ล้านคันทั่วโลกนะครับบุกเมืองไทยแน่นะครับเชอรี่กรุ๊ปทำตลาดเองลงทุนเองโดยบริษัทแม่ มีแผนตั้งโรงงานประกอบด้วยนะครับกำลังคิดกำลังวางแผนกันอยู่ แต่จะเริ่มนำเข้า EV OMODA 5 รุ่นนี้มาขายก่อน หน้าตาแบบนี้สมรรถนะแบบนี้ชอบกันไหมครับทุกคน